บอสครับ วันนี้ผมขอลาได้หรือเปล่าครับ
คุณจะมาลากลางคันได้ไง ผมไม่ให้
ครับ ได้ครับ ครับผม
เชิญครับ
บอสครับ วันนี้ผมขอลาได้หรือเปล่าครับ
คุณจะมาลากลางคันได้ไง ผมไม่ให้
คือว่าลูกผมเข้าโรงพยาบาล ผมจำเป็นจริงๆครับ
ก็ผมบอกแล้วไง ว่าไม่ได้ คุณไปทำงานได้แล้ว
ครับ
คุณโซเฟีย
ค่ะบอส
ช่วยอะไรผมหน่อยสิ
มีอะไรให้ช่วยคะ คุณโกคะ
ครับผู้จัดการ
คุณนำของสำคัญไปส่งแทนฉันหน่อยได้ไหมคะ
ไปส่งที่ไหนครับ
ข้อมูลอยู่ในซองนะคะ คุณอ่านให้ดีๆ แล้วคุณอย่าหลงทางนะคะ
ครับ
กลับไปดูแลลูกสาวได้เลยนะ ผมอนุญาต ขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกตรงๆ เพราะไม่อย่างนั้นระบบในบริษัทจะเสีย เลยพูดแบบนั้นไป ขอให้ลูกสาวหายไวๆนะ เงิน100,000 บาทนี้ถือว่าผมช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลละกัน
งั้นผมขอตัวไปส่งเอกสารก่อนนะครับ